โอ้ ลมเย็นคักเลย อากาศลมเย็น เด้อครับเด้อ พี่น้องเด้อ มากินก้อยเนื้อนำกันครับ แซ่บๆ สดๆ ครับ คักอีหลีเนี่ยพุ้นน่ะ เนื้อสดๆ เลย สุดยอด โอ้ ลูกโดด มื้อนี้เฮ็ดเป็นสูตรสับครับ สับ สับ สับแล้วก็ <coughs> เอามาเพีย มาเพียไว้ประมาณสัก 2-3 นาที ให้มันเข้ากันครับ แล้วก็มาปรุงใส่ข้าวคั่วหอมๆ ลงไปใส่ครับ สูตรสับผู้เฒ่ามัก นุ่มดีครับ บ่ต้องยำหลาย ลึดเลย <laughs> คักๆๆ มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อครับ ท่ามกลางบรรยากาศท้องไร่ท้องนาเขียวขจีทางหลังครับ ฉากหลัง สุดยอด สุดยอด จังซี่โลด มา มาพี่น้อง มา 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 กับแกล้มกับมีผักบัวเนี่ย หมากถั่วครับ ลูกโดด มะเขือ ยังอีก เอาส่ำนี้แหละ ส่ำนี้แหละ แซ่บๆ แซ่บๆ กับบรรยากาศสุดยอด สุดยอด ล้านวิวครับ มา มาพี่น้อง มา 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 สุดยอด สุดยอด นกเขาก็ขันดี น้ำฮ้อน สดฮ้อนๆ ครับ ฮ้อนๆ สุดยอด สุดยอด ไปอย่างนี้ก่อน ข้าวเหนียวก็ฮ้อนๆ ครับ เพีย ยอด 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 มา มาพี่น้อง มา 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 ต้องเว้าหลาย ฟ้าวกินฟ้าวอพยพ สไตล์สายเลาะ มา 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 ซดก่อนดอกมื้อนี้ ประเดิมก่อน ประเดิมก่อน ครับ คักเลย ลมก็กำลังมาครับ ลมว่อยๆ เข้าปลายฝนต้นหนาวแล้ว ลมว่อย เขากำลังรวง กำลังเป็นรวง กำลังมาน คักเลย พี่น้อง สุดยอด เบิ่งใบไม้ <coughs> ลมเย็น ซดฮ้อนก่อน ยอด คัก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  กินกับบรรยากาศธรรมชาติครับพี่น้องครับ สุดยอดมันอยู่หม่องนี้แหละ <coughs> หม่องกินกับธรรมชาตินี่แหละแซ่บ มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินนำกัน เนื้อก็สดๆ เผ็ด ขม เนื้อก็สดอ่อนๆ เอาเข้าไป สุดยอด โอ้ย แซ่บเด้ สุดยอด มาพี่น้องมา กินนำกัน <coughs> กินกับบรรยากาศธรรมชาติ ท้องไร่ท้องนา ลมเย็นว่อยๆ <coughs> ข้าวเขียวขจี นกขาวขันจุกกูจุกกู <coughs> แล้วกัน ครับ สุดยอดที่บรรยากาศ โอ้ บ่คำบรรยาย น้ำต้มฮ้อนๆ สดๆ ฮ้อน พู้นน่ะ เด้อพี่น้องเด้อ เอฟซีที่เคารพทุกท่าน ว่าผู้อยู่กว้างอยู่ไกล เมืองกอเมืองกรุง ต่างประเทศ เมืองนอกเมืองนา มากินนำกันครับ ส่งภาพบรรยากาศนี่ถึงพี่ถึงน้องเฮา กินแนวแซ่บๆ นำกัน โอ้ย ยอด ครับ หลังจากที่ฝนตกมาหลายมื้อ หยุดมาสองสามมื้อครับ อากาศเริ่มดีแล้ว เย็นไวๆ ลมดี แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ได้อารมณ์ สุดยอด สุดยอด โอ้ย อยากให้พี่น้องมาซุมเด้อ คักเด้อ กินหลายคนแฮ่งแซ่บครับ จุ่มกันนะเว้ย ยอด เนื้อก็สับ สับแหลกๆ สูตรสับมื้อนี้ครับ สูตรซอย สูตรซอยสับ ปกๆ ก้อยขม แล้วมื้อหน้าเป็นก้อยส้มครับ ใส่บักนาว ใส่มดแดง แซ่บคือกัน มื้อนี้เอาแบบนี้ก่อน เอาดิพี่น้องเอ้ย มา มาครับ มา เอาแบบสะใจเลย มาครับ มา พี่น้องครับ สุดยอด สุดยอด คักอีหลี แซ่บ แซ่บ